สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ วันนี้เราคลิปแรกของเรานะคะ วันนี้ ไปไหน ไปทางไหน ก็วันนี้เราพามาดูบันไดรถเกี่ยวนะคะ เอ้ยบันไดเทรลเลอร์6 ล้อนะคะ
น่ารักอะ
เอามาให้ใคร
เอาให้ลุงชาติลุงชาติ
นู่นลุงชาติอยู่นู่น กาแฟละของใคร
ของลุงชาติ
กาแฟของลุงซะ ลุงซะอยู่ไหน ทางนู้นนะ ก็อันนี้เป็นตัวเก่ามันไอ้บันไดนะคะ ก็เป็นเทรลเลอร์60 ล้อเนาะ ก็ บันไดตัวเทรลเลอร์6 ล้อเมื่อปีที่แล้วนะคะ เสียนุกก็ขายแล้วเนาะ นะคะ ที่ว่าใส่เมื่อปีที่แล้วเนาะก็อันนี้เอา ของเจ้าตัว10 ล้อมาใส่นะคะ แต่ก็ใส่ด้วยกันได้นะคะดัดแปลง กันนิดหนึ่งเนาะตอนนี้ก็ ก็เป็นภาพบันได10 ล้อของเซนิกเนาะที่ว่าทำใหม่จะใช้โซ่ดึงนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็จะใช้สลิงเอาเนาะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าสายสลิงไหมน่าจะใช่นะ นั่นแหละ ก็จะใช้สายสลิงเอานะคะ ก็ตอนนี้ช่างก็เชื่อมอยู่เซนิกก็เมื่อเช้านะคะ มีข่าวดีมาบอกนะคะ ทุกคนก็พ่อขี่รถไปบอกตั้งแต่เช้านะคะ ทุกคนว่าให้มาซ่อมรถนะคะเพราะว่าจะได้ถึงเวลาไปอุบลนะคะ ไปเกี่ยวข้าวแล้ว ก็ตื่นมาซ่อมรถตั้งแต่เช้านะคะข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินจนตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะ
ไอ้อันนี้คือได้เดียว
ก็ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะ ช่างนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่ารถเกี่ยวทำเสร็จหรือยังนะคะ ทุกคน เพราะว่าตั้งแต่เช้าเราก็เพิ่งเดินมานะคะ เพราะว่าเด็กน้อยนอนตั้งแต่เช้า ก็เพิ่งตื่นเมื่อกี้เราก็เลยพามานะคะ เราก็เลยไม่รู้เนาะว่ารถเกี่ยวเสนิกทำเสร็จยังนะคะ พี่ชาติเสร็จยัง ไอ้ที่แกใส่ไอ้ข้างบนนั้นเสร็จหรือยัง
ยังมั้ง
ยังนะคะยัง ก็ฟงฝุ่นอะไรก็ยังไม่ได้เช็ดนะคะ ใกล้วันจะไปแล้วนะคะ
วันแล้วเริ่มมาแล้ว
ใกล้มือแล้วอุ้ยรถดำใส่เสร็จแล้ว รถดำเสานุ่นใส่เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าใส่เสร็จยัง น่าจะยังนะคะทุกคน ดูจากทรงจากสายแล้วก็รูนระเวียนะคะ น่าจะยังไม่เสร็จนะคะ ก็ฝั่งนี้ลุงสะทำอะไรไม่รู้ ลุงสะทำอะไร
ใส่ น็อตมัน ยังไงหรอก
โอ้กันร้อนไหม กันร้อนน้ำมันใหม่ตัวนี้ อุ้ยปีนี้พอลงทุนซื้อ แกลลอนใหม่เลยนะคะทุกคน ซื้อมา 10 แกลลอนนะคะ จากซื้อออกรถเกี่ยวใหม่อย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องซื้อแกลลอนเติมน้ำมันใหม่ด้วย พี่อะเดินมาใส่รองเท้าไปเลยฝั่งนู้นเลย
อันนั้นพี่คิดจะสมัยแล้ว
เออ มันจะเป็นไรตัว
เยอะมากเลย อันนั้นก็นั่งอันนี้
ช่างนายก็ทำบันไดเทรลเลอร์อยู่นะคะทุกคน ตัวนี้ก็ทำตั้งแต่ เมื่อวานแล้วนะคะ ก็คือถอดเมื่อวานเนาะ เมื่อวานเราไม่ได้มาถ่ายนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่อยู่บ้านนะคะ ก็เลยไม่ได้มาถ่ายเนาะ อันนี้ก็คือทำ แล้วก็เชื่อมตรงไหนที่ว่ามัน ตัวรถคูโบต้าขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็มีบันไดมันก็อาจจะยุบเนาะ ตรงราวไต่บันไดขึ้นนะคะ มันก็มี ส่วนเหล็กที่ว่ามันยุบนะคะ มันไม่แข็งแรงเนาะ ก็เช็คดูนะคะ แล้วก็เชื่อมนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นคูโบต้าเซนิกนะคะ เปลี่ยน6ล้อนะคะ ปีนี้เซนิกขับ6เทรลเลอร์6ล้อนะคะ ก็จากเดิมเป็นเซนกเนาะที่จะเป็นคนขับเทรลเลอร์6ล้อนะคะ แต่ว่าปีนี้ ต้องเปลี่ยนตำแหน่งกันนะคะทุกคน เพราะว่าช่างนกก็ ขับรถเกี่ยวเจ้าสมบูรณ์พัฒนานะคะ แล้วก็ กันไม่แน่ใจนะคะว่าปีนี้เสนุกจะทำขับรถเกี่ยวได้ไหม หรือว่าจะให้ช่างอีมาช่วยนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าไปอุบลเนาะก็ต้องได้ช่างอีแน่ๆค่ะ ที่จะเป็นคนไปเนาะ เพราะว่าเสนุกก็สบจังหวะหมอนัดหมออะไรด้วยนะคะ ก็ไม่ได้ไปเนาะ ก็น่าจะไปตามหลังเขานะคะ ก็พามาดูบรรยากาศช่างทำงานนะคะทุกคน ก็ต่างคนต่างมีหน้าที่นะคะ อันนี้จะเป็นตัว ใช้คนละเหล็กนะคะอันนี้มันจะเป็นใช้อันนี้เทรลเลอร์ตัวนี้มันจะใช้เหล็กแบบนี้นะคะเป็นเหล็ก น่าไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเหล็กอะไรแต่ว่าก็คือตอนเอามาเนาะน่าจะตัดแล้วก็เชื่อมนะคะเมื่อกี้ช่างนายก็เพิ่งเชื่อมไปรูหนึ่งนะคะเนี่ยที่ว่าเทรลเลอร์คูโบต้ามันขึ้นเนาะแล้วมันก็ยุบมันยุบแบบนี้นะคะทุกคนเมื่อก่อนนะมันตรงเลยนะแล้วทีนี้ขึ้นลงขึ้นลงเนาะด้วยความว่ามันก็มีน้ำหนักตัวของมันเยอะพอสมควรนะคะเหล็กก็มีการงอบ้างบิดเบี้ยวบ้างนะคะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะก็ ปีที่น่าจะ2 ปีที่แล้วมั้งบันไดนี้น่าจะได้2 ปีแล้วมั้งคะถ้านันจะไม่ผิดนะนะคะ ก็ตัวนี้ใช้สลิงสายสลิงดึงเอานะคะทุกคน ก็ส่วน เทรลเลอร์10 ล้อเสียนี้ก็จะใช้เป็นเหล็ก อันนี้เลยนะคะแล้วก็ใช้เป็นตัวโซ่นะคะดึงเอาเนาะเพราะว่า เจ้าสมบูรณ์พัฒนามันค่อนข้างใหญ่แล้วก็น้ำหนักตัวมันค่อนข้างมากกว่า คูโบต้า105อยู่แล้วนะคะแต่นั้นไม่แน่ใจนะว่ามันต่างกันกี่ตันนะคะอันนี้นั้นก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมา ถ่ายให้ดูเนาะว่า วันใกล้ไปอุบลของเราแล้วนะคะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ